สวัสดีครับ ผมหมู Only Thailand นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ผมได้ทำแรคท้ายใส่กับรถทุกรุ่นนะฮะหรือว่าใส่กล่อง Grab ได้นะครับผมไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆว่า มันมีความแข็งแรงขนาดไหนครับผม
อ้าวครับ มาดูนะ วันนี้เราทำตะแกรงเหล็กนะ
ดูสตาร์ท
รับน้ำหนักได้ขนาดไหนดูนะ ดูจากการเหยียบนะ
ยังไม่ได้เชื่อมนะ
อันนี้ยังไม่ได้เชื่อมนะ ต้องถามว่าตะแกรงเขาดีจริงนะใช่ไหมพี่เอ๋
มันสุดยอดแล้วช่างมือหนึ่ง
สร้างมาเลยนะ
ยืนหนึ่งมาตลอดเดี๋ยวจะคู่ได้ยืน
เออนี่เลย
เดี๋ยวจะคู่ได้ยืนหมู่
นี่ฮะตะแกรงส่ง Grab นะ ดูนะฮะรับน้ำหนักได้ ของพี่เอ๋นี่ก็น้ำหนักเท่าไหร่
หกสิบครับ
หกสิบกิโลนะ
ยืนหนึ่งมาตลอด
อ่ายืนหนึ่งมาตลอด ครับมาดูตะแกรง Grab นะครับ รุ่นนี้สามารถใส่ได้กับทุกรุ่นนะ นี่นะครับ ถ้านั่ง
ตัวนี้จะเป็นเหล็กกลม
อ่าเหล็กกลมนะอ่าพี่เอ๋อธิบายเลย
เราเราใส่ได้เรา มันอยู่ที่เราตั้งว่าส่วนมากเขาจะตั้งเฉียงตั้งเอียงเวลาเราใส่เราก็ ขันน็อตตั้งเอา
อือฮึ
อยากให้เฉียงไปหน้าเฉียงไปหลังหรือว่าตั้งตรง ปรับระดับได้เวลาเราใส่ เวลาเวลาเราเปิดเบาะ
อ่าเปิดเปิดเบาะก็ไม่ชนนะ
ไม่ครับ
อ่าเราเปิดเบาะโชว์หน่อยอ่าไม่ชนนะ อ่าถ้านั่งคนเดียวถ้านั่งคนเดียวก็เลื่อนเข้ามาได้นะ
ก็เลื่อนเข้ามาอย่างนี้
อ่าเลื่อนเข้ามานะมันมันก็จะมีอ่าน็อตล็อกเนาะ
ใช่ครับมีน็อตล็อกอยู่ข้างหลัง
อ่าน็อตอยู่อยู่ใต้นะฮะล็อกเลยฮะเป็นน็อตหางปลาน็อตล็อกไว้ไม่ให้มันเลื่อนนะแต่ถ้ามานั่งสองคนทำไงดึงไปหลังได้ ครับ
เติมน้ำมันได้ปกติ
อ่าใช่
ไม่ต้องถอดตะแกรง
ไอ้นี้คือสามารถใส่ได้กับทุกรุ่นใช่ไหม
ทุกรุ่นครับตัวนี้
อ่ารุ่นนี้
ตัวนี้ทุกรุ่นแต่แต่มันจะมีบาร์ข้างล่างว่าเฉพาะเหล็กกลมเฉพาะเหล็กเหลี่ยม
อ่าทุกรุ่นนะ อ่าใช่คือตัวนี้มัน
ก็บาร์ข้างล่าง
ตัวนี้มันเป็นเหล็กเหล็กกลมเนาะสกูปปี้เป็นเหล็กกลมซูเมอร์เป็นเหล็กกลม
ใช่ครับ
ครับแต่
พอเป็นเหล็กกลมเราเราจะมีบาร์ให้ข้างล่าง
อ่า
มันจะมันจะแยกกัน แต่ถ้าเกิดเป็นเหล็กเหลี่ยมเราก็จะเป็นเหล็กเหลี่ยมไปให้
ครับอืม
มันมันมันจะ มันจะ เนี่ยไม่โยก
มาโยกแน่นเลยนะตัวนี้แน่นเลยนะ
นั่น
คือสามารถใส่กะได้ทุกรุ่นนะมันมีทั้งเหล็กกลมและเหล็กแบนนะตัวนี้ที่เราทำมานะครับผม
ใช่
เอาไว้ใส่อ่าคืออันนี้ต้องบอกว่าความกว้างของเขายี่สิบเจ็ดเซนนะฮะความความยาวก็สี่สิบ สี่สิบเซนนะตัวนี้
เข้ากล่อง
เข้ากล่อง Grab เลยนะฮะ
กล่องเล็ก
กล่องเล็กนะแต่กล่องใหญ่เดี๋ยวเราก็มีให้ดูนะเพื่อนๆนี่ให้ดูก่อนนะอันนี้ก็นั่ง มาข้างหน้านะอันนี้สุดแล้วใช่ไหมพี่เอ๋สุดแล้วเนาะอ่าถ้าดึงไปหลังดึงไปหลังให้หน่อยอ่าสุดอ่าแล้วเปิดเบาะโชว์หน่อย อ่าเปิดเบาะโชว์ได้นะโอเคฮะเติมน้ำมันได้นะ
เติมได้
เติมได้นะปกติใส่ได้กับทุกรุ่นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะพี่เอ๋นำเสนอนะ ดูไปได้เลยครับตะแกรง Grab นะครับผมเพื่อน เอาละตะแกรง Grab ส่งชิ้นงานนะ ส่งชิ้นงาน Grab โอเค ครับ สวัสดีครับ ผมหมอลี่นะ ตอนนี้เอาชิ้นงานมาส่งที่ Grab นะ ไปเลย เลย แบกดิพี่เอ๋ขึ้นเลยเด้อไปยัง นี่นะ Grab Food อ๋อ ถือไปถือไปสองชิ้นสองชิ้นเลย นะชิ้นงานนะสอง Grab นะ
เอาเอ่อ
อันนี้ของอะไร
เอ เอส ไอ
เออ